นี่ครับมาเดี๋ยวผมเอาไปเอง อ่า พริกไทย
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยวครับโดสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
กลางวัน พาโดโด้ไปกินโดกินอะไร โดกินอะไรดี
มีอะไรดี
เพิ่งสั่งจากไม่สบายกินอะไร
เดี๋ยวมา ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อไปร้านเจ๊ภาเนาะ
เจ๊ภา
นะครับ หลายคน หลายคนถามว่า ร้านเจ๊ภาไปยังไงเมื่อก่อนเคยมา นานแล้วอยู่ในวัดใหม่ตอนนี้เขาย้ายไปเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปครับ นะเฮโดขึ้นรถ
หวานหวานเป
ไปยัง
นะ
พาเพื่อนๆไป ร้านเจ๊ภานะก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
เนื้อ
ออกจาก
เดี๋ยว
ที่ทำงานครับคือวิไลเทคโนโลยีบริการและอำนวย วิ่งอยู่ในซอย อิสรภาพ สี่สิบสอง ฮะ เข้าสู่ถนนอิสรภาพแล้วก็เลี้ยวซ้าย อิสรภาพเลี้ยวซ้ายมุ่งหน้าไปทาง โอ้มีรถหวอมา
รถอ๋อ
หลบก่อน รถหวอไปแล้ว ก็ กลับมาครับตอนนี้เดี๋ยวจะผ่าน วัดใหม่ที่เรทางขวา แล้วเราก็เลี้ยวเข้า ซอย อิสรภาพยี่สิบเก้าครับ ซอยอิสรภาพยี่สิบเก้า เมื่อก่อนร้านเจ๊ภา อยู่ในกำแพงวัดสีเหลืองๆเนี่ยทางขวาเนี่ย ตอนนี้เขาขยายเมื่อก่อนก็เป็นรถเข็นอิงกำแพงเนาะ ลูกค้าก็นั่งอาจจะมีแดดมีฝนนิดหน่อย บังร่มเงาต้นไม้ แล้วก็ เชิงชายหลังคาโบสถ์ แต่ตอนนี้แกก็ได้เป็นแถวที่อยู่ในซอยอิสรภาพยี่สิบเก้าทับสองนะฮะที่เราจะเลี้ยวเข้าไปนี่ ข้างหน้าก็เป็นสามแยกโพธิ์สามต้นนะครับ เดี๋ยวเข้ามาครับนี่เหลืองๆทางขวานี่ก็ ก็ยังเป็น กำแพงของวัดใหม่พิเรนอยู่ครับ อ่าถึงแล้วสังเกตทางซ้ายทางซ้ายทางซ้าย ทางซ้ายก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเจ๊ภารสเด็ดนี่ นี่เรามาบ่ายแก่ๆจอดรถครับ นี่ครับ เจ๊ภาก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นรสเด็ดมาอยู่ตรงนี้เนี่ยเมื่อกี้วิ่งเข้ามาทางนี้นะวัดใหม่พิเรน
เลน
เนาะ ตอนนี้ก็มาอยู่ตรงนี้เป็นที่เรียบร้อย สำหรับเพื่อน เอฟ ซี ที่บอกว่า เอ่อมาแล้วหาไม่เจอเนี่ยพาขับรถมาเลยครับอ่ะมาโดมากินกันโดกินอะไรดี โดกินอะไรนี่มี มี เอฟ ซี ทางโน้นสวัสดีครับ เอฟ ซี ทักว่าโดโด้พากินพาเที่ยวมาแล้ว กินก๋วยเตี๋ยวกันไหม กินก๋วยเตี๋ยวกันนะ ครับ ไป เออ โดโด้พากินพาเที่ยว ขอบคุณครับทางโน้น ร้องเรียกบอกว่าโดโด้มาแล้วโดทานอะไร เส้นอะไรดี เอาอะไรดีเส้นอะไร โดเอาเส้นอะไร
บะหมี่
บะหมี่ บะหมี่ ลูกชิ้นเปื่อยเอ็น
เอาเยอะได้เลย
ชิ้นเปื่อยเอ็นเนาะ
กระตุ้น
บะหมี่น้ำหรือแห้ง
บะหมี่น้ำ
น้ำน้ำน้ำของผมเส้นหมี่ ทำพิเศษทั้งคู่เลยนะ ของผมก็พิเศษเอา เปื่อยม้ามเอ็นไส้
ไส้มันไม่ไม่มีค่ะไส้มันเล็กไส้มันเล็กแล้วก็ไม่สวย
มีอะไรมีเปื่อย เอาเปื่อยเอ็นเปื่อยเอ็นม้าม เปื่อยเอ็นม้าม อ่านี่ครับมาด้วยนั่งเลยนั่งตรงนี้ก็ได้เออนั่งนั่งตรงนี้เลย อ่านั่งนี่เลย โดโดก็เปื่อยชิ้นเปื่อยเอ็นจ้ะ
บะหมี่
อ่า นี่เจ๊พาเจ้าเก่าก๋วยเตี๋ยว ตอนนี้พิเศษเจ็ดสิบ ธรรมดาหกสิบเกาเหลาเจ็ดสิบพิเศษแปดสิบนะ เป็นไปตามสภาพเศรษฐกิจเนาะ
ของอาจารย์อะไรคะ
เส้นหมี่ เปื่อย เอ็นม้าม ไส้ไม่มีเนาะ
ไส้ไม่มีอ่ะ
เปื่อยเอ็นม้าม เอ็นตุ๋นเนาะ
เจ็ดห้า
อ่าโดรอแป๊บ นี่ดู เรียกว่ากระทะกระทะทองเหลืองในตำนาน กระทะทองเหลืองในตำนาน มี เอฟ ซี เขาถามมาว่าเขาคงเป็นลูกค้ารุ่นเก่าอะเนาะ
ค่ะ
เอ้าไม่มาแล้วไม่เจออยู่ในวัดแล้ว
อ๋อ
เมื่อกี้ผมเลยพาขี่มอเตอร์ไซค์มาเลย เปิดกล้องขี่มอเตอร์ไซค์นำทางมาเลยว่ามาอยู่ตรงนี้
ค่ะ
นี่ฮะ
เห็นไม่ไหวแล้วอาจารย์
ฮะ
ในในวัดเห็นไม่ไหวเลย
ใช่ แล้วอยู่ตรงนี้ก็
วันนี้ลูกค้าตาม
ตรงนี้ขายได้เวลายาวนานขึ้น เปิดเร็วขึ้น
อ่าใช่ค่ะเปิดปิดสองทุ่มสองทุ่ม
ปิดช้าลง เมื่อก่อนกว่าจะเข็นรถไปตรงนู้นไปเปิดก็กี่ทุ่มละ เอ้ยกี่โมงละสิบโมงสิบเอ็ดโมงอะเนาะ
เด็ดโมง
บ่ายสามบ่ายสี่ก็อยากเลิกแล้วเนาะแต่นี่อยู่ตรงนี้เปิดเมื่อไหร่ก็ได้
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวนี้เปิดกี่โมง เจ็ด
สิบโมงสิบโมงครึ่งสิบโมงครึ่ง
สิบโมงเปิด สิบโมงครึ่ง
ค่ะ
อ่า นี่ครับ สิบโมงครึ่ง แล้วก็ทุ่มสองทุ่มก็ยังขายไหม
สองทุ่ม
สองทุ่ม อ่า เห็นไหม
สองทุ่ม
ขายได้นานขึ้นถึงสองทุ่ม นะฮะ แต่ว่าเออมามาบ่อยแล้วแต่นี่ก็นำทางมาเนาะแล้วก็คิดถึงด้วย
ค่ะ ไม่มานานแล้วอาจารย์
เออมีแต่ออกต่างจังหวัดพวกผมอะ
อ๋อ
พักนี้ก็ภารกิจยุ่งเหยิงก็ได้อยู่กรุงเทพหน่อยแล้วตอนนี้โดโด้เขาก็ ไม่สบายก็เพิ่งเพิ่งหายหายไข้
ค่ะ
ก็เลยพามากินก๋วยเตี๋ยว ฟื้นพลังหน่อย
อืม
<laughs> นี่ครับ อ่า นี่ ราดน้ำไปอย่างนี้นี่ของพี่โดโด้ อ่ามาเอามาผมไปเอง นี่ทำพิเศษให้เลยเนี่ย นี่ครับ นี่อ่าเดี๋ยวค่อยมาดูของผมนี่ของพี่โดโด้ อ่ะ โด รอแป๊บนะเดี๋ยวพ่อมาปรุงให้ ลูกค้าก็มากันเรื่อยๆครับ อ่ามาดูของผมบ้าง โกเบอะไรก็ยังมีใช่ไหมเดี๋ยวนี้แต่แต่บ่ายแล้วหมด
มีมี
อืมแต่บ่ายแล้วหมดถ้าจะเอาโกเบก็ต้องมาแต่แต่วันหน่อย
มี
อ่าเอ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 าเลยเอาเลยเอาเลยคิดตังไปคิดตังไปอ่าหลงอยู่ นี่โกเบโกเบอ่า มีเพจเพิดมาลงเยอะนะ เป็นหนึ่งในก๋วยเตี๋ยวเจ้าดังของย่านฝั่งธนนะ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามผมใหม่ๆเนี่ย ก๋วยเตี๋ยว หนึ่งในก๋วยเตี๋ยวชื่อดังแล้วก็ อะไรนะเพจรักก๋วยเตี๋ยวเนื้อเหรอ เพจ
ชมลง
ชมรมคนรักก๋วยเตี๋ยวเนื้ออ่า
ไปลงเยอะ
เขาไปลงด้วย เรียกว่า คนในชมรมนี่จะติดตามแล้วก็มามาชิมอันนี้กำลังเลือกเอ็นให้ผมเนาะ
แก้วเปื่อยม้าม
อ่าม้ามม้ามม้าม อ่าโอ้นี่
น้ำก็จะหมดแล้ว
ขุมสมบัติของเจ๊พาอยู่นี่ <laughs> ขุมสมบัติของเจ๊พาอยู่ โอ้น่าทานใหญ่ๆ นี่ครับ นานๆมาทีกินให้สะใจหน่อย นี่ครับมาเดี๋ยวผมเอาไปเอง อ่า พริกไทย อ่า เจ๊พายกโชว์และยิ้มให้ เอฟ ซี ผมหน่อย นี่อ่าโอเคสวยงามครับ ไป ไป เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ยังไม่ยังไม่เคยนี่เป็น เป็นร้านแรกๆที่ผมรีวิวเลยนะเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเจ๊พาเนี่ย นี่ดีกว่าข้างนอกแสงแสงเวอร์เกิน แสงเวอร์เกิน นี่ฮะ เจ๊พาแกก็ติดเนี่ยนะ ใครมาถ่ายมาถ่ายมาทำเนี่ยเยอะมากรวมทั้งช่องโดโด้พาเที่ยวก็
เมื่อวานก็ลูกค้าก็บอกว่าดูจากโดโด้มา
แสดงว่าเขาไปดูคลิปเก่าแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าก็คงเป็น เอฟ ซี มาใหม่อะแหละ
ค่ะ
ดูแล้วก็ตามมา
ก็ดูนั่นแหละดู
แต่ว่าอันนี้ก็เลยมาทำทบทวนฮะเพื่อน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 รุ่นเก่าก็จะมองว่าเอ๊ะถ่ายบ่อยก็อร่อยอะก็มาบ่อย แล้วก็ ตอนที่ถ่ายอะ แรกๆอะผู้ติดตามน่าจะอยู่ประมาณแสนตอนนี้มันสามแสนแล้วนะเจ๊พา ช่องเรานี่สามแสนแล้ว <laughs> อ่ามาโดอ่ะเอส มาเดี๋ยวมาชิมกันครับเพื่อนๆอ่ะดูของผมก่อนนี่ นี่ฮะ นี่ของพี่โดโด้เขาก็ กินอย่างอื่นไม่ค่อยเป็นม้ามเมิ้มไส้อะไรกินไม่เป็นก็จะเป็นลูกชิ้น เอ็นเปื่อยนี่ อ่ะเดี๋ยวชิม ชิมรสชาติก่อน มาโดถอดแมสเอาแมสมาให้พ่อ แมสมาให้พ่อ หิวน้ำเนาะ เพิ่งสั่งไข้ฮะ ก็ตอนนี้อากาศอากาศในเมืองไม่ค่อยดีอ่ะมีทั้งมีทั้งฝุ่นละอองนะแล้วอากาศเปลี่ยนจากฝนฝนแล้วก็หนาวแล้วบางทีแล้วบางทีหนาวอยู่ดีๆนึกว่าจะไม่มีฝนอย่างเมื่อวานก็มีละอองฝนเข้ามามาชิมครับเขาสไตล์เป็น เอฟ ซี เก่าๆคงรู้แล้วล่ะนี่บอก
อื
เอฟ ซี รุ่นใหม่
ม
เต้าเจี้ยวเต้าหู้ยี้เต้าเจี้ยวอะไรล่ะเต้าหู้ยี้ผมจะไม่ใส่น้ำปลากันนะเพราะเต้าหู้ยี้มันเค็มอยู่แล้วแต่ว่ามันจะมีความหอมไง
อืม อืม
สองกระบวยครับตามสูตร
อืมสมพงษ์
อืมเต้าหู้ยี้เสร็จแล้วน้ำตาลนิดตาลนิด
อืมอืมอ่า
น้ำตาลคนละนิด
อ่า
พริกนิดนะพี่โดไล่หวัดนะอยากให้มีเผ็ดนิดนึงไล่หวัดแล้วก็น้ำส้มน้ำส้มเขาเป็นพริกเป็นเป็นพริกแบบพริกเผานะสองช้อนนิดๆ
อืมอืม
พริกไทยนะพริกไทยอ่าอุ้ยไล่หวัดไล่นะ
อ่าอืม
กระโดดทานเลยกระโดดชิมสิ
อืม
มาชิมสินี่ฮะอือหือ
อืม
พอดีเป็นมื้อมื้อบ่ายแก่ละไม่อยากอิ่มมากถ้าเป็นมื้อเช้านี่ผมต้องสั่งเป็นเกาเหลาแล้วนะเดี๋ยวให้เพื่อนดูใกล้ๆทีนี่คือม้ามนะฮะโดทานเลยครับอ่ะนี่เปื่อยเขาเนี่ยมาเป็นก้อนๆอย่างนี้เลยอ่ะเปื่อยนี่นี่เอ็นแล้วนี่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 ก็ม้ามนี่ก็ม้ามโกเบอืมนี่เอ็นเอ็นก็มาแบบนี้เลยโกเบอยู่ไหนโกเบนี่โกเบโกเบ
อืม
อืม ทำไมไม่ใช่ตะเกียบล่ะ โกเบฮะ นี่ เปื่อยนะ เปื่อยยุ่ยแล้วเนี่ย โกเบฮะ อ่ะโดทานเลยครับ อ่ะคลุกสิ ทานเลย อ่าครับเพื่อนๆมาทานกัน อืม นี่สั่งพิเศษนะฮะ อืม สุดยอด อืม มาบ่ายๆนี่น้ำน้ำซุปค่อนข้างจะเข้มข้นฮะ อืม อร่อยมาก เอ็น อืม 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 อืมอืมอืม ยอด ม้าม อืม มากินเมื่อไหร่ก็ไม่ผิดหวังร้านเจ๊ภา อืม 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 ช่วยน้ำจิ้มหน่อย เราต้องมีจิ้มกันหน่อย ดูน้ำจิ้ม สูตรผมน้ำส้มกับน้ำตาล อันนี้ตามคนชอบเลยนะครับ ทำไงให้เพื่อนๆเห็น อืม โอ้ เอ็นเด้งๆ อืม อืม อืม
ของวงคาบัก
เนื้อเป็นก้อนๆอย่างนี้ อืม ไปทำคลิปต่างจังหวัดบ่อย
อ๋อค่ะ
อืม
อืม อืม เนาะ อืม
อันนี้บ้าง โกเบโกเบ อืม อืม
โดโด้อ้วนเลย
<laughs>
<laughs> ไม่สบายเหรอไข้หวัดเหรอคะ
เป็นหวัดแบบมีน้ำมูกไออย่างเงี้ย ใช่อากาศเปลี่ยน เดี๋ยวขอขอแก้วน้ำแข็งแก้วครับ
จ้ะจ้ะจ้ะเอาน้ำน้ำแข็งด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ นะฮะ โกเบนุ่มหอมเลย อืม ม้าม ม้ามชิ้นยักษ์
ปลาโอ
อืม
ไม่ไปหรอก เรียก เรียก
อิ่มแล้วเหรออิ่มยัง
แล้ว
อืม โดยทำไม่ค่อยได้เยอะ
ไม่ได้กินนะ
ถามลุงไปไหนบอกลุงพักผ่อนแล้วใช่ไหมตื่นแต่ตีสี่ จะเปิดร้านนี่ต้องตีสี่เนาะ
เนี่ย
ตีสี่แต่ว่าเปิดขายสิบโมงมาตุ๋นเนื้อตุ๋นอะไรนะ
โอ้หลายคนกว่าจะตุ๋นเนื้อเสร็จอะไรเสร็จกว่าจะจัดร้าน
อืม
อ๋อ
กว่าอะไรอะไรต้องไปตลาดเลย
นี่บ่ายแก่ๆก็ลูกค้าก็มาเรื่อยๆครับ
อ๋ออืม อ่ะ
อืมต้องสั่งไข่เนาะทานไม่ได้เยอะ เมื่อเช้าก็ ไปทำคลิปร้านอาหารกู๊ดฟู้ดเพื่อสุขภาพโดก็
อ๋อทาน
ทานได้ไม่เยอะฮะ
อ่ะ
เพื่อนก็ติดตาม คลิปก่อนหน้านี้นะฮะ ที่ร้านกู๊ดฟู้ดก็ แนะนำเพราะว่า
นี่อื
เอฟ ซี ช่องก็จะเป็นผู้สูงอายุแล้วก็ผู้รักษาสุขภาพกันเยอะ
ม อ่ะอืม
ก็เลยเห็นมีร้านมาเปิดแถวนั้นเป็นร้านที่เป็น
อ่ะอ่ะ
อาหารที่เขา ดีต่อสุขภาพนะฮะ ก็เลยแนะนำ
มามาทานอืม
ให้เพื่อนๆที่ชอบ
เด็ดละ อืม
เผื่อท่านใด อยากจะหา
เออ ไม่ไปหรอก
แหล่งร้านอาหารที่รักษาสุขภาพก็ร้านกู๊ดฟู้ดคลิปก่อนหน้านี้ฮะ
ก็ไม่เอา ไม่ไปหรอก
ลองติดตามชมดู ฮะ ชนแก้วกับพ่อก่อน
มันแค่มาพ่อ
อืม ดื่มน้ำ งั้นคลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องโดโด้พาเที่ยวด้วยครับ อ๋อ เจอกันคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆครับ เจ๊พาคิดตังค์ผมเลยครับ ต้องคิดนะ เพราะว่าผมไม่ได้มานานแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ คราวที่แล้วก็
เลยค่ะ
มากน้อยก็ต้องคิดหน่อย คิดหน่อย ฮะ อ่านี่ครับ
คุณค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
ครับ โดสวัสดีครับ เจ๊พาก่อนขอบคุณครับ
สบายดีนะ
สวัสดีครับ
เจ๊พาบอกเอาร้อยเดียว จริงๆ เจ๊พาเขาว่าธรรมดาก็หกสิบแล้ว <laughs> กินคนละชาม ราคาพี่โดโด
กินไม่หมดเหรอวันเนี้ย
นอน
เพิ่งหายหาย เพิ่งอะไรปากยังคงเออ
หายไข้อ๋อปากเป็น
เพิ่งหาย
ยาหาย
ปากยัง เมื่อเช้าก็กินโจ๊กก็กินไม่หมด
เออ
กินช้อนกินแต่หมู แต่ เผื่อแต่เครื่อง
ว่าคอเจ็บนะคะ
อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวจะ เดี๋ยวเนี่ยก็จะไปกินยาต่อ
อ๋อ
พักผ่อนเยอะๆ อากาศเปลี่ยนด้วยเนาะ เด็กอากาศเปลี่ยน
อากาศเปลี่ยนรู้เป็นไข้ไป
แล้วก็ฝุ่นด้วยตอนนี้พอ
ไม่สบาย
พอฝนมันไม่มีปุ๊บฝุ่นมันขึ้นมา
อ่า
เราก็
เป็นกันเยอะตอนนี้อากาศเปลี่ยน
ไปครับ ครับ มาร้านเจ๊พาพี่โดก็เหมือนกับมาบ้าน
อืม
ธรรมดาโดโด้กินเกลี้ยงเลยอะไม่เหลือเลยอะ
บ้านญาติผู้ใหญ่ ใช่ ไม่เจ๊พาบอกไม่สบายเลยอ้วนเชียว
อ่า ยะ
ไม่สบาย
ไป
ครับ
โดครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ก่อนสวัสดีคร
สวัสดีครับสัวัสดีครับ
บสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีเจ๊พาก่อนสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับจะไป
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะ
อ่าบ๊ายบายบ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณครับ
บ๊ายบาย ครับครับครับ
สักสัปดาห์หน้า
สัปดาห์หน้า
สัปดาห์หน้า
วันที่อะไร
อืม
กดติดตามไว้เจ๊พากดติดตามไว้อยู่แล้วนี่เดี๋ยวก็ก็จะมีคลิปทุกเจ็ดโมงเช้า
บออืม
เจ็ดโมงเช้ากับ
อื
บ่ายสามอ่ะ
ม
จะมีเหมือนเดิมเหมือนเดิม กดติดตามไว้เดี๋ยวมันก็เด้งขึ้นมา
เรียน เป็น
ไปไป
อ่า
อิ่มอร่อย กลับบ้านได้
ได้ไปต่อ
ไปแล้วครับบ๊ายบาย
โอน
ลูกค้าก็มาเรื่อยๆเนาะ
น้ำมาเรื่อย
อ่า
น่ะ
นี่ฮะเมื่อกี้จ่ายตังค์เจ๊พาเสร็จเจ๊พาบอกว่าแนะนำร้านอร่อยให้อีกร้านหนึ่ง
อืม
นี่เพิ่งมาเปิดแต่ว่าเจ๊พาเขารับประกันความอร่อืยเนาะ
อ ม
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาพาเพื่อนๆมาชิมนะวันนี้อิ่มแล้ว ให้มาไหมเนี่ย
มาเลยจ้ะแวะมาแวะมาอุดหนุน
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะ
เออ
กันแวะ
เอ
เออ
มาชิมดู
อถ้ามาที่นี่ต้องสั่งอะไร
อ่า
อร่อยทุกอย่างค่ะ
อร่อยทุกอย่างนั่นแหละผมก็แกล้งถามไปอย่างนั้นจะให้ตอบอย่างนี้
สวัสดีครับอืม
เอฟ ซี ติดตามช่องโดโด้พาเที่ยวนะครับ ร้านเนี่ยชื่ออะไรยังไม่ถามเขาเลย ร้าน
มากินกันจ้ะ
มากินกัน มากินกันเนี่ยรับรองแซ่บแน่เจ๊พาบอกแซ่บ
เอออ่า
เดี๋ยวต้องมาลอง
ส้มตำอร่อยมาก
เออมาลองค้นหาความจริงเดี๋ยวจะพาเทพส้มตำมาชิม
ได้แวะมาจ้ะแวะมา
อืม
อ่าท้าท้าเราเดี๋ยวเอาเทพส้มตำมาชิมเลย
เห็น
นี่ครับ
โอเค
นะ
อ่า
ค่ะ
ติดตามคลิปต่อไปนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
คลิปนี้ bye bye กันก่อนเดี๋ยวมา
บ๊ายบาย
ครับ
คุยกันเต็มๆคลิปต่อคลิปหน้าคลิปหน้า